เวลาน้ำขึ้นคือพ่อหนังเรื่องอย่าง แล้วพ่อหนังอย่าง
ล่า ไปเบิ่งว่า
คือเบอร์ละครที่บอกที่เขามัดนางเอกไปเตะเตะอันพระเอกมัดไปเตะอัน มัดแอนแล้วมาสวมมาเพื่อนอย่างล่ะไปเตะอัน
จำเลยรัก
แอปทัศออน
นิ้งกุลสตรี
เก็บ
ปะ
เจ็บแค้นเคียงโกรธโทษฉันใหญ่ฉันทำอะไรให้คุณเคืองคุณ
มวนแห้งไปกี่มันนั่น
มึงเคยดูไหม
เคย
ฉันมากหลายเพลงนี่เขาเป็นเพลงประกอบไง
เบิ่งซุมือ
เลือดหลาย
เคยดูเรื่องล่าไหม มาทุสอนไหม
บ่ทัน
อืมไม่กว่าจำเลยราคา
หรอ
เจ้าจะให้อยู่ปอไหนปะปอซีอยู่
จำเลยรักมันรีรันเรื่อยๆ
อยู่ไงไม่มีมือถือไงมันก็เลยบอกว่า
ต้องดูทีวี
มือถือไม่มีโทรศัพท์
มี
มีอยู่แต่ใบสัมผัส
มี มีโทรศัพท์ตอนปอใด แบบที่เล่นเน็ตได้จำความได้ว่าเล่นเน็ตเนี่ย
ป.4 ป.5นี่แหละ
ว่า
มีก่อนอีก อันนี้มีตอนมหนึ่ง
ป .5
แต่ว่าหมายถึงว่าเราเล่นได้ตอนนั้นใช่ไหม
ตัวมันคือเดียงวะ
ของฉัน
น้องจมมาก
มีเฟซตอนมหนึ่ง
มหนึ่งจะต้องเข้าร้านเน็ตนะคะชั่วโมงละ15 บาทแถวบ้านนะคะ
ม.6
ต้องไปต่อแถวเด้อ
หอมมากขอบคุณนะครับ
มีไฮไฟ
หอมมาก
ให้ไปอยากเรียนอยู่สมัครบ่เป็นตะกี้ เนี่ยแต่หมู่เล่นมันเท่นั่นนี่
เฟซบุ๊กนี่เพิ่งมามหาลัยปีหนึ่ง
ได้รับยาดมวันนี้หอมมากไม่ผิดหวัง ขอบคุณนะครับ บางแสนไหมไม่ครับพัทยาครับ พัทยาพี่น้อง อย่าง
เอาไปนี่
พัทยา มาบ่อยมาก หันข้างหน่อย
นั่งร้อนอยู่สิ ไปยังหมูมาใกล้
ฝากละครด้วยนะครับตามหารักที่เธอลืม11พฤศจิกา นางเอกเบคัมสิงห์
ทางช่อง
วัน
โอเค
11พฤศจิกา
วันแรกเหรอ
วันแรก พระเอก กระรอนนางเอกกระงามพระเอกแจมบอก
แยม
เอกอุดรแม่นบอก
แซมรัชตะ
ชื่อแซมหรือชื่อแจม
แจม
แซม
เป็นคนจังหวัดไหน
น่าจะอุดร
หรอ
ใช่ไหม
ไปเดี๋ยวกัน
ครูดอยเขาหน้าตาดีนะทุกคน อยากให้มาระยอง แจมเป็นคนอุดร ก็เลยหล่อ พี่แจมหล่อ
เอาบอกครับ เอาไว้นี่
เอากันเลย นี่ละ5จุดเนี่ย
อันนี้แบบเนย หิวนะ เนื้อด้วย ถ้าเหลืออย่างบ่นี่
อะไรจอจอล่ะ
ผมไม่สั่งเยอะจ้ะ
ของแถมอยู่ไหน ให้จริงหรือให้เล่น
บอกอันหยอกหน้าซื้อหน้าหายบ่บ่หายแล้วมั้ง
ถ้าให้คงได้แล้วมั้ง10 พฤศจิกายกเลิกไหมเขาบอก
ทำไมอ่ะ
เขาถามมา ก็อันเมื่อกี้แหละ อำเภอ รอเวลาใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะยังรอเช็คอยู่เลย
น้องบิ๊กควบคุมอาหารยังไงครับ ไม่ต้องควบคุมเลยกินไปเลย กินไปอยากกินอะไรก็กินไปเลย เป็นช่วง ไหนแบบว่าฮิก็จะไม่ค่อยกิน ไม่ได้แบบว่าไม่ได้เลือกอาหารกินนะครับก็กินไปเรื่อยๆช่วงไหนบวมๆหนักๆหน่อยก็จะ ลดลง ส่วนช่วงไหนรู้สึกว่าพอดีแล้วก็กิน ไม่ได้คุมอาหารเพราะไม่ได้นั้น แต่ถ้าจะไม่ได้คุมอาหารแต่งดอาหาร จะงดรอบดึกเอาถ้าว่าไหนแบบว่าช่วงไหนอาทิตย์ไหนบวมๆลงพุงอะไรเงี้ย ครับมากเลยกินโยเกิร์ต กินโยเกิร์ต กินสลัด แล้วกินนมไม่เยอะกินน้ำอะไรให้มันอิ่ม
บอสค่ะ ศิลปินเท่าไหร่ นี่บอก
ศิลปินหนึ่ง แดนเซอร์ก็
อ่า
แล้วราคาจะเดิมแบบราคาลงมากตอนนี้
เท่าไหร่แล้วอ่ะ
เหลือ77 บาท76 บาท จาก79 บาท
ฮัลโหล
ใครกดได้ตอนนี้คือโชคดีเลย
กับ FC
คือ
เท่านั้นเลยให้เท่านั้นเลย เขาใหญ่ติดกับมารับแต่เราเป็นคนแต่เราเป็น
FC มาซื้อน้ำฉัน กับว่าไม่TikTok เนาะ ก็ได้ราคา79 มีค่าส่งอีก แต่ก็เอานะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ที่เอา
ใช่ก็เลยบอกว่า ไปซื้อจากบอกกันละ
เออ ก็แนะนำอยู่นะว่าเป็น TikTok ไหมคะ มันจะมีค่าส่งนะคะ
เขาใหญ่กลุ่มปิดเขาใหญ่มีไหม
หืม
กลุ่มปิดเขาใหญ่มีไหมก็แดนเซอร์หญิงกำลังทางหาลำปางอยู่ตอนนี้
อ๋อที่เราคุยกันใช่ไหม เดี๋ยวไลฟ์ก่อน
โอเค
นั่นแหละ นั่นแหละ
เดี๋ยวบอสลงไลฟ์เสร็จแล้วเดี๋ยวบอสแจ้ง
เหลือแค่นี้ใช่ไหม76 บาท67 บาท
หืม
ก็มีบางคน ได้ส่วนลดคูปอง
เมื่อไหร่มีแม่ยานางได้หนึ่งสตางค์
TikTok ใหม่หรือ
นางบ่ใส่สิทธิ์อย่างเลยบอก
เออหนึ่งสตางค์ไหม
ไม่เคยใช้หรือเปล่า แบบเอาทุ
คนใหม่
วันนี้กินน้ำเก๊กฮวยเบาๆ
กสิทธิ์รวมกัน
เหมือนไม่เคยซื้อด้วยมั้งแล้วก็เอา
จะได้มี feeling ขึ้นเวทีวันนี้
กดคูปองทุกอันเนี้ยไม่ได้หนึ่งสตางค์
วันที่1 มีคิวมากรุงเทพเพราะว่ามีไลฟ์สด
ก็จ่ายกับคนที่ไปส่งไงเก็บปลายทางอ่ะ
งานเข้าด่วน
แต่โอน 0.1บอก
ได้บัตร
BB ไลฟ์สดคู่ที่กรุงเทพนะครับ คิวจาก พิตตี้เกิล แม่เฟิร์น ไลฟ์สดที่กรุงเทพนะครับจะลงมากรุงเทพวันที่1แม่เฟิร์นจ้าง ไลฟ์สดคู่
วันที่หนึ่ง
สู้ไปนี่
1 พฤศจิกายนค่ะบอส
1 พฤศจิ
เหนือ
แม่ก็อยู่กรุงเทพ
ใช่
แม่มากับยูริบ่ายสอง
จะบืดมาแล้วก็บืดกลับเพราะวันที่2ในงาน
แต่แม่ได้กลับวันที่สอง11 โมง
พอดีจะมาแต่งข่อยตอนวันที่2วันที่1โอ๊ย แมน
บอสกี่โมงคะ
ก็แต่งไป4-5 โมงนี่แหละ ไปทุ่มหนึ่ง รอติดตามนะครับ1 ทุ่ม
ใช่ว่าบอสก็ต้องกลับวันที่สองไหมวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งตัว
เรื่องกับ
ดูสบนาท่านอะไร
วิน ถึงเบื่อสองเกี่ยววินหรือไม่เอา เพราะนอนหลับ แม่น้ำแข็งไหม
ได้ค่ะ
อาน้ำมันคือเป็นเหยือกสีเขียวน้ำเขียวบอก
น้ำ
น้ำซุป
ซุป
คือเอาอะไรที่เสิร์ฟน้ำแบบนั้น
ก็จะมาเป็นน้ำใบเตยด้วยเนาะ
กำลังคิด
นี่จ้า
คอนลังสิตเจอกันขอบคุณนะครับ
ใช่
คอนลังสิตบอกเลยว่า เปลืองแน่นอนเปรี้ยงป้างแน่นอน ใครยังไม่เคยดมยาดมฟินแฮงอย่าลืมกดตะกร้านะครับ ฝากยาดมฟินแฮงด้วยนะครับ หอมสดชื่น หอมสดชื่นเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะครับผมอันนี้คือเป็นยาดมที่ทำมาเพื่อวัยรุ่นกลิ่นเฉพาะตัวกลิ่นเฉพาะกาย กลิ่นเฉพาะเอกลักษณ์ น้องหมา น้องหมามานั่งเบิง กดแล้วอยากลองเขาบอก
ที่ต้องเอาน้ำซุปออกนิดหน่อย
ถ้าได้ลองแล้วติดใจแน่นอนแบบ งงหัวไม่ขึ้น ถ้าได้ลองแล้วจะงงหัวไม่ขึ้น กลิ่นไม่เหมือนเจ้าไหนเราเป็นเอกลักษณ์จริงๆเพราะว่าเราทำออกมาเป็น เฉพาะฟินแหง
ฮัลโหลค่ะลูก
และสูตรเนี้ย
โอเค ได้จ้า
เป็นสูตรที่ดมตอนเช้าเราสดชื่น
คอนจ้า ใช่ มอสโอนเงินเข้าบัญชีไหนคะโคกิ
ออมสินแล้วแหละ
ออมสินจ้า ฮัลโหลออมสินจ้า confirm มาดามฟิน ถ้างั้นเดี๋ยวแม่ confirm ยามาฮ่าฟินต่อ
เตรียมตัววิ่ง
อีละบอ งานเข้าอีกแล้วงานไลฟ์สดคู่เข้างานที่2แล้ววันนี้
ได้วันที่10ค่ะ
วันที่ 10ไลฟ์สดบ้านพี่เจนนี่
ช่วงก่อน
บีบี เบคฮัมสิงห์เพื่อนฟินแลนด์ วันที่1อยู่ที่บ้านแม่เฟิร์น วันที่11อยู่ที่ บ้านพี่เจนนี่ ได้หมดถ้าสดชื่น มีไลฟ์สดคู่2งานแล้วนะครับ มีไลฟ์คู่2งานแล้วนะ
แม่เฟิร์นต้องการคนบิวไหม
เอ๊ะยามาฮ่า
เดี๋ยวกำลังแจ้งคิวเขาไปละ
ถึงโลกหรือหนูอ่ะ
เตรียมตัวจวดด้อมบีบีคอนเสิร์ตฟิวเจอร์ เตรียมตัวชวด1 นาทีก็มีแหงพร้อมหรือยังจ้าวันนี้ทำหล่นหลุดมือหมดเลยหายโอ้ เอาใหม่ซื้อใหม่ ยาดมเป็นของซื้อประจำอยู่แล้วเป็นของใช้ที่ค่อนข้างเปลืองมากเพราะว่าทำหล่นทำหาย
ดมมาเมื่อตะเกียดอก
ยาดมประเภทยาดมเนี่ยดมแล้วก็หายเมามาแล้วก็หายหลงลืมไว้หน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ย ซื้อไปเลยนะครับ ดูวันไหนก็กดแทบทุกวัน จะเตรียมบ้านอยู่แล้ว อยู่พัทยาครับ
หมูต้ม
พัทยา สุดที่รัก ติดตามมาหลายปีขอบคุณนะครับ1 นาทีก็มีแหงพร้อมยัง ใครอยากขึ้นกล้องคุยกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ วันนี้เวลาไม่เยอะนะ
1 นาทีก็ฟินแฮง
พร้อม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 กดขอกล้องขึ้นมาเลยจ้ะ ใครจะขึ้นกล้องกดขอกล้องขึ้นมาเลยแต่ว่า ข้อแลกเปลี่ยนจะต้องซื้อสินค้าก่อนนะถึงจะกดได้นะ
บ่เป็นเครื่อง
ใครที่จะขึ้นกล้องพูดคุยกับทอกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนละ1
แปดขีดอยู่
นาทีจับเวลา1 นาทีนะครับ
ค่านี้ได้ปะ ยากไหมขอคนที่มี
กุ้งเผาอีกแล้ว
ฟินแฮงอยู่กับตัวตอนนี้
มันดูไม่ได้ไงมันต้องเปิดกล้องถึงจะเห็นไง
เอานี่ไม่ได้เปิดหรอเขาไม่ได้เปิดหรอไม่โทรหรอ
ก็ต้อง ขอโทษไปแล้วครับบ่มีกับซ้ำเก่าตัว
ก็เขาให้หนากับช่วงไง
แมนแต่ว่าเขาบ่มีเด็กให้ไหน
ก็ให้คนที่มีไงมีตอนนี้โทรมาไม่มีก็ไม่มีติดโทร
อ๋อใครมียาดมแล้วใช่ไหมแต่อ่ย่าเพิ่งเอาคนกดก่อน
ใช เออเออ
กดเพิ่มก่อนแล้วค่อยมี <laughs> น่ารักมาก ซื้ออยู่แต่ไม่ได้อยู่แต่ยอดอยู่ฟินแลนด์อ่ะเอาอย่างนี้ใครกดตะกร้าวันนี้นะให้สิทธิ์คนกดตะกร้าวันนี้ คิดถึงแม่ดอกรัก
เนื้อไม่ต้องสุกมาก
แบบ
เวียนหัว
เดี๋ยวได้แบบ
เอาไอ้นั่นกระสุกก่อนเนี่ย
พูดเมื่อกี้นะ
แต่ก็ถ้าซอยจูยังกินดอก หมูเอาลงต้มรสดิ หมูมันเบิ่งยาก แล้วที่เอาคีบลงกล่อง
ว้าว รอทำไม อ่ะเอาไปเดี๋ยวนะ
โอเคนะครับ